สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสาน มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูแซ่บๆ ง่ายๆ ครับ นั่นก็คือ ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้กินกับยอดกระถิน หรือว่าผักเกษตร บ้านผมเอิ้นสองแบบเนาะพี่น้อง อันนี้ยอดขิง กระชาย กระชายนะครับพี่น้อง แล้วก็มีบักเขือนะครับ เป็นบักเขื่อขื่น แต่ว่าบ่หยาบนะครับ กรอบดีๆ แล้วก็ผักคราดนะครับ มา บัดทีนี้มาพี่น้อง เอาใส่ข้าวจักหน่อย บรรยากาศดีดีมื้อนี้ หอม บักเขือกรอบดี มาครับพี่น้องมา พี่น้อง น้ำหนักลง 16 โลแล้วครับ 2 เดือนกว่า แบบบ่โทรมพร้อม บ่ได้ออกกำลังกายพี่น้อง กินถ่ายคลิปได้ปกติพร้อม แซ่บ ฮะ ขาดแต่สะตอครับ สะตอบ่ทันใหญ่ ผักคาด งามๆ ผักคาดนี่สิเด้าลิ้นดีๆ ตั๊ว ชาลิ้น พี่น้องหลายคนก็ถามมาอยู่ว่า น้ำหนักคือลดลงเร็วแท้ กินยาลดน้ำหนักบ่ ประมาณนี้แหละครับ บ่ได้กินยาลดน้ำหนักเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันดีครับ แซ่บ แต่ขิงกระชายนี่มันต้องแกะจั่งซี้นำ ฝนตัวนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ว่ามันอิหยัง ฝนรินตัวนี้แหม ห่วย มันรู้เวลาคักแท้ กินต่อ บ่ทันได้แฮงดอก กำลังแซ่บๆ พี่น้อง ได้ยินเสียงฝนบ่ครับ รินปอกแปกปอกแปกมา สุดยอด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สุดยอดมาก เริ่มเผ็ดคักแล้ว <coughs> ฝนมันรินมานำอันก้อนเมฆซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้มีแบบมีลมมีหยังปานใดดอก พอดีหม่องนั่งอยู่นี่บ่เปียก เลยกินต่อได้ แต่บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงดังคักบ่ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดคัก แต่ว่ามันหังแซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ